นี่อีกอันหนึ่งที่ว่าน้องใหม่บอกว่ากินได้อะทุกคนนี่ เห็ดอันนี้ก็กินได้นะ แต่มันชื่อเห็ดอะไรอะจอยอ่านอังกฤษไม่รู้เรื่องอะทุกคน จอยเลยไม่รู้เรื่อง นี่ แล้วก็มีเห็ดอะไรนี่ นี่ อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย นี่ ที่น้องใหม่บอกว่ากินได้จ้ะทุกคน ในหนังสือก็บอกกินได้ กำลังตุมุติมิเต็มเลยเด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะเจ้คนสวย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้มองได้เพราะอะไรรู้ รถติด
รถติดแฮงเลย
เกิดอุบัติเหตุจ้ะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร รู้มันเอาตรงปากตรงนู้นละ ตอนนี้พวกเราก็จะเดินทางไปไหนเจ๊
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด ไปหาดูนะเพื่อนๆ
ไปหาดูเห็ด มันจะมีไหมเนี่ยนะ
คงไม่มีหรอกเพื่อนๆ แต่ก็อยากเดินออกป่า อาจเห็ดเบื่อเห็ดเมาอ่ะ อาจจะเยอะทุกคน ใช่ไหม เหมือนเราออกไปเดินนอกสถานที่จ้ะ
ออกป่า
รถติดมากเลย ไปเรื่อยๆจ้ะ นึก พวกจอยก็ไม่ได้นัดกันล่วงหน้านะ โทรหากันปุ๊บนะพี่เนาะ วันนี้ทำอะไรกันจอย เบื่อแล้วไงอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ลองไปดูเห็ดเถอะเงี้ย ก็เลยไปกัน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไปเดินออกกำลังกาย เหยียดแข้งเหยียดขา พอให้แบบได้นอนหลับดีๆ ไอ้ตรงนี้มันไปไว ตรงนี้ช้า
แต่เข้าบ่ได้งั้นมันไม่ให้คนให้เขาเข้า
มันไม่ให้เข้าอะ เพราะรถมันติดยาวมาทางนู้นแล้ว
นั่น เขาคนนี้ไปแล้ว
เออ นั่น โอ้ย ยาวเหยียดเลยเนาะ
เออ หลังเขาเต็มเข้าไปบ่ได้
ไปไม่ได้ก็ตอดๆ เพราะมันจะมาติดตรงนี้ เพราะว่ารถมันก็ออกทางนี้ด้วยไง เขาจะให้เราเข้าไหม
เขา
ใช่ไหม ทำถนน เอ้ย ทำถนนทุกคน
นึกว่าอุบัติเหตุดิ
นึกว่าอุบัติเหตุ ได้ยินเสียงวี่วอวี่วอ
เนาะ ได้ยินเสียง
เออ อุบัติเหตุที่ไหนล่ะ ทำถนน เดี๋ยวทางบ้านจอยก็จะทำนะเจ๊
พี่อ่านอยู่ 23
จ้ะ
September
นี่ วันไม่ทำไอ้นี่
มันส่งมาบ่
เออ อันนี้เมื่อกี้มันไม่ส่งหรอก เมื่อกี้มันติดป้ายไว้ไง วันไม่
ลืมเบิ่งเฮ็ดถนน
เออ ทำถนน ทำให้รถติด นี่เห็นไหมล่ะ เขาก็ตัดให้เหลือเลนเดียวจ้ะทุกคน
จะเห็นฝั่งนี้
ใช่ นู่นแล้วขึ้นเนินจ้า ไป รถคุณย่านี่ ขึ้นเนิน แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ นั่นแหละ โอ้ การขับรถนี่นะคะ อย่างนี้เลยค่ะทุกคน ไปเรื่อยๆ ถึงแล้วจ้าทุกคน นู่นน่ะ เตรียมพร้อมอ่ะ เตรียมพร้อม โห พี่ เตรียมพร้อมขนาด มันจะมีสักดอกหรือเปล่า เตรียมพร้อมมาทุกคน อ่ะจ้ะ ไม่มีก็เดินออกกำลังกายเพื่อนๆ มันไม่หนาว เดี๋ยวก็เดินไปขึ้นเนินลงเนินทีนี้โอ้โหทีนี้ร้อนตับแตกเหงื่อออกหายใจไม่ทันอีก คนก็พาหมาเดินเยอะจ้ะทุกคน มันมีความสุขนะพี่สายเนาะ
ฮะ
มันมีความสุขนะแบบว่ามันได้
แม่น
สูดอากาศอ่ะเพื่อนๆมันแบบอยู่กับป่ากับเขามั่งบางช่วงนี้มันมีความสุขนะทะเลมั่งป่าเขามั่งเนาะ ดูนะดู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 
ส่วนเบิ่งดิ
ดู
ชุดเขาป่า <laughs> พี่จอยว่าหนาวอ่ะสันพี่หนาว
พี่ก็ดูนะร่างพี่กับร่างจอยซะ
หุ่น
ตอนอยู่เมืองไทยตัวเองอ้วนขึ้นนะแต่พอกลับมาทำไมโซขนาดเนี้ย
ซ้ำเก่านะซ้ำเก่า
โซ่ นู่นบรรยากาศข้างหน้าก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน นี่แหละป่าเห็ดทุกคนเอ้ยตาลายกัน มองเห็นแต่ใบไม้เนี่ย มันไม่ขึ้นนะ นะพี่นะ <coughs> เฮา ไม่อยากไอดิ มันหายากเพื่อนๆไหน มันเห็นแต่
กินดอกไม้ใช่ไหม
นะดูดิไหนดู
เห็ดเบื่อ
เอาตีนไปเขี่ยๆแล้วนะ
ดอกเพียให้
เออเออเห็ดเนี่ย
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อเพื่อนๆอันนี้เห็ดหน้าอะไรอะหน้าลายหน้า อะไรเนี่ยดูดิพี่สายดิ
หน้าแดงหน้าดำ
หน้าแดงหน้าดำเห็ดพิษนะส่วนใหญ่เห็ดพิษมันจะขึ้นก่อนเนาะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็ดไส้เดือนที่น้องออมสินบอกนี่เห็ดไส้เดือนทุกคน นี่กินได้นี่อันนี้กินได้นะนี่อย่างเงี้ยกินได้ เห็ดไส้เดือนจ้ะ นี่นี่พี่สายเห็ดไส้เดือนด้วยนี่ นี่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 อันนี้กำลังกินนี่ นี่ เออจอยดูหนังสือ แล้วก็ดูจากน้องๆพี่ๆเขาไอ้นี่ เขาบอก
นี่เห็ดดินเห็ดแกะนี่เขาก็กินกันนี่
เออเห็ดดินเห็ดหน้าแหล่หน้าดำหน้าปวก
แล้วเขาก็กินหมดเลย
เออไม่อันเนี้ย
เขาไม่ได้เรียกเห็ดปวกว่าแบบนั้น
เออ
เห็ดปวกฝรั่งคนละอันเขาเก็บเห็ดปวกฝรั่ง
เอออันนี้เห็ดไอ้นี่เห็ดไส้เดือนเนี่ยเห็นไหมนี่มีตัวทงตัวทากด้วยเนี่ย ถ้ามีเยอะๆเก็บไปอยู่ แย่งตัวทงตัวทากกินทุกคนเลย นี่ เห็ดอันนี้จะขึ้นก่อน แล้วก็จะเห็ดพิษนะพี่นะ นี่นะพี่ เห็ด ให้ดูทุกคนนี่
เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ด
ภาษาอีสาน
เออแต่ที่นี่ถ้าเห็ดไข่แบบนี้กินแล้วกลับบ้านเก่าเลย อันนี้เห็ดไข่พี่สายบอกเห็นไหมในรอยตัวแล้วกิน เออเห็ดกินแล้วเห็ดไข่อ่ะกินแล้วก็ไปไข่ไปมันอ่ะ กลับบ้านเก่าอ่ะ ดูสิพี่คล้ายๆเห็นไหมน่ะมันคล้ายๆเห็ดอันนี้เลยดูดินี่
ไข่เห็ดเผิงเนาะ
คล้ายๆเห็ดผึ้งเห็นไหมเนี่ย
ไข่เห็ดเผิงอันนั้นนะจอย
เออเกาลัด
เกาลัด
นี่มันเหมือนนะทุกคนนะมันเหมือน แต่มันกินไม่ได้นี่ เต็มเลยเนี่ยรอยคนเตะ อะไรนะ ถ่ายแอบถ่ายต้นก้มแล้วนี่ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย นี่โอ้โห นี่ทุกคน นี่เห็ดอย่างเงี้ยนี่
เออ
เห็ดนี่นี่นี่
กินได้บ่นะ
อันนี้คล้ายๆเห็ดเกาลัดเลยเนี่ยเด้อนี่
ก็นั่นแหละ
เห็ดเกาลัด
แต่ว่าพี่ว่ามันคือไข่ไข่
อันนี้มันจะใช่ไงเนี่ยเห็ดเกาลัดเนี่ย นี่ <coughs> อันนี้ก็เห็ดไส้เดือน บานไพแว่อยู่เนี่ยนี่ บานไพแว่อยู่เนี่ย นี่เห็ดไส้ดงไส้เดือนเขาเนี่ย นี่ โดน ตัว แมลงเขากินเพี้ย ป่า ไปทางนู้นกันทีนี้ ดูทุกคนเห็ดไส้เดือนบาน เห็ดไส้เดือน ที่เราออมสินเก็บเนี่ย บานอยู่เนี่ย เออ แถวกลิ่นตรงนี้จะมีกลิ่นเห็ดนะเต้นะ นี่นี่อีกอันนึงเห็ดไส้เดือนกำลังงามๆเลยนี่ นี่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  นี่ โอ้ เห็ดไส้เดือน จอยก็ไม่รู้หรอกเด้อจ้าว่าทำไมเขาต้องเรียกเห็ดไส้เดือน ฮะ ตัวไม่ได้พาคนอื่น เออ มันแสดงว่ากินได้ เชื่ออะไรนักหนาแสดงว่ากินได้
เออเฉยๆนี่พากันกิน ไม่ใช่ไปกิน ดู
ไหนตรงไหน
นี่
พี่เก็บพังหมดละ ฮะ
เธอกินบ่
จอยเก็บไปอยู่รอย
นั่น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 เอาบ่น่ะมันแม่นบ่
แม่น
นั่น
นอนนอนแท้แร่อยู่นะ
พี่เพิ่งเฮ็ดให้มันนอนมาหั่น
นี่ นี่นี่ เห็ด พี่จอยไปพี่สายไปทำให้มันนอนแท้แร่ เอาใหญ่ละ ในหนังสือตำราเขาก็บอกกินได้จ้ะ
เออ
<coughs> ทุกทีมันจะเยอะกว่านี้นะพี่เนาะ เออ ปีนี้ฝนมันเพิ่งตกไงทุกคน มันก็เลยอย่างนี้แหละ <coughs> นี่เห็ดหน้าแหลหน้าดำหน้าเขียวหน้ามืดหน้ามัวเนี่ย นี่ ไปแล้วเดินไปแล้วนะ คนเขาเตะเห็ดไอเนี่ยดูพี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คล้ายๆเห็ดแม่มด นี่ อันใหญ่อยู่ เห็ดผึ้งแม่มด ไม่ค่อยมีหรอก เพราะคนป่าเนี่ยคนมาเยอะทุกคน ทั้งคนเอเชีย ทั้งคนประเทศอื่น ทั้งฝรั่ง ใช่ประเทศอังกฤษนี่ คนที่มาอยู่อาศัยเขาพากันมาเยอะอะจ้ะ ไปว่าเขาไม่ได้หรอกเราก็มาอาศัยประเทศเขาเราก็มาเหมือนกันนะพี่เนาะ นั่นแหละ มาเด้อเจ๊ มาเด้อมาเด้อ ไปถึงไหนแล้วเด้อโอ้ยเดินไป อยู่ไกลยังมามา สำรวจป่าจ้ะ นะ มาสำรวจป่ากัน เดินสำรวจป่า มันจะไม่ขึ้นหรอก อาทิตย์หน้านี่แหละแดดออกเนี่ย มันจะขึ้นอยู่เจ้ อากาศอุ่นขึ้นอะหนาวแล้วก็อากาศอุ่นอะมันจะขึ้นอยู่ เจ้ก็ไม่ฟังเลย เจ้ก็ เจ้นี่ ให้ดูเห็ดหน้าแหล่หน้าเหลืองหน้าอะไรของเขาเนี่ย นี่เห็ดหน้าเหลืองหน้าแหล่หน้าเหลืองหน้าดำ นี่ บางคนบอกกินได้เก็บไปจะจอยจะไม่เก็บอันไหนที่จอยไม่รู้เรื่องจริงๆจะไม่เก็บจ้ะ นะกินไปแล้วเกิดกับบ้านเก่าก็ขึ้นมา มันเอาชีวิตกลับคืนมาไม่ได้เนาะเจ๊เนาะ ดูเพื่อนๆธรรมชาติ มันพาลูกมันว่ายอยู่นะเห็นไหม ไม่รู้นกอะไร ตามกันอยู่นะลอยคอตามกันอยู่ นะ เห็นไหมนะ ไม่มีจ้ะเพราะว่า <coughs> ฝนมันเพิ่งตก มันก็คงจะเริ่มออกช่วง กลางเดือนกันยาจ้ะทุกคน เพราะช่วงนี้ฝนมันเพิ่งตกไงนะ เสียงคู่หูจอยอยู่ตรงนู้นจ้ะ <coughs> ขนาดเห็ดไส้เดือนเห็ดผึ้งขาลายก็ยังไม่ออกเลยทุกคน เสียงเขาพาหมาเดิน เสียงคนเขาพาหมาเดินจ้ะ พาหมาเดิน ควบม้าในนี้แหละทุกคนเอ้ย <coughs> ไปเดินมาขึ้นตรงนี้ก็ไปดูตรงนี้มันเคยออก ทุลักทุเล เกียรติกาย ทุ่มเทให้เธอทุกอย่างนู่นแล้วเขาร้องเพลง เดิน เดี๋ยวคู่หูมาก็จะตะโกนเรียกแหละ พี่สาย เดินมาเด้อ คู่หูหาเห็ดกำลังแบบเดินบุกป่าอยู่ เขาถีบจักรยานวิบากกันทุกคน เฮ้ย เริ่มหอบแล้ว <coughs> ไอด้วยหอบด้วยพากด้วยเนี่ย ไปกันใหญ่เลย ไปดูตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีจะได้ไม่ต้องบอกให้คู่หูเดินมา เดินมาก็ไม่มีก็เสียเวลาป้าของแกนะทุกคน เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะโคนๆนะ ไม่ถ่าย เสียงสุนัข สุนัข นี่เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากคนเขากินกันอยู่นะจอยไม่กิน เขี่ยเลย อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าไอ้นี่ทุกคน เห็ดอันนี้เขาเรียกสเต็กนะ นี่ มันจะเป็นเนื้อเหมือนสเต็กอะนะ แดงๆเงี้ย เดี๋ยวจอยจะให้ดู กินได้ ไอเห็ดสเต็ก เห็ดสเต็ก เออ เห็ดสเต็ก ฝรั่งเขากินกันอยู่ แต่จอยยังไม่เคยกิน จอยเก็บให้เขาดูเฉยๆ ไม่มีหรอกแกแถวเนี้ย ไม่มีเลย ไม่มี ทุกคน ทุกทีจะขึ้นอยู่นะแถวเนี้ย ไม่มี มันแห้งเกิน ประมาณให้มันร้อนอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ มันถึงจะขึ้น ตอนนี้ไม่มีจ้ะ นี่เห็ดสเต็ก เดี๋ยวจะให้ดู ฝรั่งเขาเอาไปกินกันนะทุกคนนะ จะบอกไว้ก่อน เนี่ย พอผ่าออกมาเงี้ย มันก็จะเป็นสีแดงเงี้ยนะ เป็นเนื้ออย่างเงี้ยจ้ะนะ ถ้าแบบอันใหญ่ๆเขาก็จะกินโอเคอยู่ จอยไม่เคยกินหรอก จอยเห็นแต่ฝรั่งเขากิน ไปลงไปที่นี่ เกซ้ายอยู่ถนนนู่น ไม่ให้แกขึ้นมา ถ้าขึ้นมาถ้ามันมีก็ถึงเรียกกันจ้ะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มีก็ไม่เรียกไง เรียกขึ้นมาทำไมเหนื่อย รออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่จักรยานวิบากอะนะที่นี่ ปั่นปั่นกัน เสียงหมาชาวบ้าน ขนาดเห็ดเบื่อมันยังไม่ขึ้นเลยทุกคน เห็ดเบื่อเห็ดเมาอะ ขนาดเห็ดเบื่อเห็ดเมามันยังไม่ขึ้นเลย นี่ไม่ขึ้นตรงกลางเดือน อาจจะเดือนตุลาอาจจะมี จอยก็ไม่รู้จะจอยจะมากี่รอบปีนี้เพื่อนๆ สามีก็ไม่ว่าง พี่สายก็ บางวันแกก็เนาะงานยุ่งของแกภาระแกก็เยอะแยะมากมายทุกคน นั่นแหละ นี่อีกอันหนึ่งที่ว่าน้องใหม่บอกว่ากินได้อะทุกคนนี่ เห็ดอันนี้ก็กินได้นะ แต่มันชื่อเห็ดอะไรอะจอยอ่านอังกฤษไม่รู้เรื่องอะทุกคนจอยเลยไม่รู้เรื่อง นี่ แล้วก็มีเห็ดอะไรนี่ นี่นี่นี่อย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ย นี่นี่ที่น้องใหม่บอกว่ากินได้จ้ะทุกคนในหนังสือก็บอกกินได้กำลังตุมุติมิเต็มเลย นี่ นี่ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมาก อ่ะรวน นี่เห็ดอย่างเงี้ย เห็ดสีม่วงๆอย่างเงี้ยนะ น้องใหม่เคยแบบ ไอ้นี่อยู่ เคย เก็บอยู่นะ นี่ทุกคน หอม หอมหอม กลิ่นหอมจ้ะ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่กลิ่นหอมมากเลย ทุกทีในเนี้ยมันจะมีเห็ดชนิดหนึ่งนะ จะขึ้นเรียงกัน อุ้ยมันเห็ดล่ม พี่สาย เจ้ามาดูนี่เห็ดอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นี่ พี่สาย อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวจะไปพาไปดู เห็ดอะไรเนี่ย มันคล้ายๆเห็ดถั่วนะ นี่ นี่นะ
โอ้ยไม่ใช่เห็ดถั่วมันแก่แล้วอ่ะ
ไม่รู้ แต่ว่ามันเหม็นเด้ มันเหม็นเหม็นอะ
ถ้าเหม็นก็เป็นเห็ดอันนั้นนะเห็ด
อันนี้เห็ดที่ว่ามันขึ้นเยอะๆทุกปีนี่พี่ตาย ที่ว่ามันขึ้นมาดอกเต็มขาวอกโลกรู้กำลังเต็มเลย ไม่รู้จอยไม่รู้จอยไม่เคยเก็บกิน มันกำลังออกอันเนี้ย ขาวเต็มเลยทุกคน นี่อย่างเงี้ย ยังกับเห็ดโคนเลย นี่ นี่ทุกคน สีเขาสวยนะ
แม่น
สีม่วง
เห็ดหยังเห็ดม่วง
เดี๋ยวไปดูในหนังสือ
เขาก็พากันกินเห็นเพิ่นพากันกินหลายอืม
ที่เขาเรียก คือฝรั่งก็กิน อย่างเงี้ย ป่าเป็นนี้นะคนพาหมาเดิน หมาว่ายน้ำทุกคน เรียกหมา ทุกทีนี่ถ้ามันเข้าขึ้นนะเขาจะขึ้นแล้วนะพี่ทรายเนาะ ทุกทีเขาขึ้นเขาขึ้นแล้วนะ อย่างที่ว่านั่นแหละจ้ะนะ ถือโอกาสมาเดิน เล่นเดินหัวไป ทุกที เห็ด น่ะมันได้กลิ่นเห็ดอะพี่กลิ่นเห็ด กลิ่นเห็ดอย่างอื่นกำลังงอกอะเห็ดที่แบบว่าเห็ดตายเบื่ออย่างเงี้ย พี่ไม่ได้กินขนาดจอยมีน้ำมูกจอยยังได้กินเลย ขนาดเห็ดดำตรงเนี้ยนะยังไม่เห็นเลยเนี่ย เห็ดไอ้อะไรไม่ใช่เห็ดดำเพื่อนๆเห็ดมันปูแบบสีดำขาดำอะเนาะพี่เนาะ ตอนนั้นอะเขาจะมาตรงนี้กันในเก็บตรงเนี้ย ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเลยไม่เห็นแทงอะไรขึ้นมาเลย
อาจจะยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น
เป็น
มันเป็นปืดไปเลยนะ แต่ได้กินเห็ด กินเห็ดอะเพื่อนๆนะ แต่จอยไม่รู้ว่ากินเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไรตรงนี้กองกันอุจุอยู่นี่ ไปดูดิ เห็ดอะไรเห็ดเบื่อเห็ดเมาทุกคน ส่วนใหญ่จะเห็ดเบื่อเห็ดเมา ขึ้นก่อน นี่ อย่างเงี้ยเห็ดเบื่อเห็ดเมาหมาวิ่งเมื่อกี้นี่วิ่งชนเห็นไหมเนี่ย เห็ดเบื่อเห็ดเมาแน่เลยนี่นี่ เห็นไหม ว่ามันตันดีมากเลยทุกคน หมาวิ่งชนเมื่อกี้เนี่ย นี่ เห็ดเบื่อเห็ดเมาเนี่ย อย่างเงี้ยจ้ะ ส่วนใหญ่เห็ดเบื่อเห็ดเมาจะขึ้นก่อน มันไม่ค่อยมีแล้วจ้ะคือคนมาที่นี่เยอะ นะไม่ใช่มีแต่พวกจอยกับพี่ทราย มีคนแบบว่าประเทศอื่นนะมาเยอะจ้ะ เนาะ คนไหนที่เขากินน่ะทุกคน เพราะว่าก็ไม่ใช่มีแต่พวกทรายกับ พวกจอยกับพี่ทรายกินน่ะ คนประเทศอื่นเขาก็กินเป็นเหมือนกันจ้ะ เขาก็จะพากันมาเก็บอ่ะ ใช่พาเดินตามป่าอย่างนี้แหละทุกคน บ้านเราเขาจะเรียกเห็ดหน้าแหล่นะนี่น้องเคยเห็นน้องออมสินเก็บอยู่นะนี่ทุกคนโทษทีด้วยนี่เดี๋ยวจอยจะล้างมือหรอก นี่นี่นี่ นี่ อันนี้จอยคิดว่าจอยเคยเห็นน้องออมสินเก็บ อันนี้ก็คือแบบว่ามันเน่านะ ใต้ใต้ต้นเนี่ยเพราะว่า มีตัวทากด้วยนี่ วางไว้จอยไม่เอาไปจะเห็ด พวกเนี้ย นี่ทุกคนนี่เดี๋ยวพี่น้องออมสินเก็บไปนี่ นี่นี่นี่ นี่อย่างเงี้ย ที่จอยเห็นนะ เห็ดหน้าแหล่พี่สายที่น้องออมสินเก็บไปนี่เออนี่หน้าแหล่หน้าแด่นเนี่ยเยอะอยู่ อย่างหลายเลย นี่ในนี้อีก โอ้นี่ มันอยู่ในป่าอย่างนี้เลยเหรอนี่ อย่างเงี้ย ทุกคนเดินตามมาต้อยๆนี่มาสำรวจไม่มีหรอกแกมันยังไม่ขึ้น มันต้องหนาวกว่านี้เนาะหนาวเลยแหละ
ป่านี้นะหมายถึง
ใช่
ต้องหนาวกว่านี้
หนาวกว่านี้แล้วก็คือป่ามันต้องยุบจ้ะไอเนี่ยต้องแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเนาะ ทีนี้มันมาเรามาเร็วมาสำรวจมาเดินออกกำลังกายด้วยแหละ
กำลังกาย
ก็พูดกับพี่สไตล์แล้วไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นได้ก็ดี ไม่ได้ก็เหมือนออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปลอบใจเจ้าของมันว่า
ปลอบใจตัวเอง อมลูกอมเด้อ
ปลอบใจตัวเอง
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อกับพี่สายอยู่เนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่กลัวเหรอคะ คนก็พากันเดินสวนจอยเยอะอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายเขาไง มันเป็นแหล่งที่เดินจ้ะ มันนี่แหละมันถึงมีทางเดินให้พวกจอยเดินอยู่เนี่ย <laughs> นี่ทุกคนเห็ดมันปู กำลังขึ้นเนี่ย เดี๋ยวซ้าย ดู นี่ นี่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  เห็ดมันปู
เน่าหรือยัง
อันนี้ก็เอาได้อยู่เอาเจ้า เก็บไปเอาไปผัดใส่อะไรก็ได้ ใส่ถุงน้อยๆ นี่ทุกคน นี่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะก็เอาไปผัดใส่ได้
มันเน่าแล้วตัวนี้ตัวนี้
อันนี้โอเคอยู่นี่ เห็ดมันปู ให้พี่สาย นี่ เจ้าชอบอีกพันหนึ่ง
มีแค่นี้เอง
เอาไปผัด เดี๋ยวเดินดูอีกสักนิด
ก็เหลืออยู่แค่นี้
เราจะเดินดูอีกสักนิดสิ ทุกที่มันจะเยอะกว่านี้หน่อยเนาะ พี่สาย เห็ดมันปู ดูทุกคน <laughs> เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะแอบอย่างดีเลยดูดิ ดอกเบ้อเร่อเลย ดูดิ แอบดีดีเอาไม้ก่อนไม่เป็นใจจะให้เขี่ยเลย แอบอยู่ในใต้ไอ้นั่นน่ะดูดิ นู่นน่ะ โอ้อวบคักน่ะ เห็ดอะไรไม่รู้แหละ
อะไรอวบค่ะ
อวบนะ เลย นี่อีกเห็ดชนิดหนึ่ง ตัวเห็ด กินไม่ได้หรอกทุกคน บางคนบอกกินได้จอยไม่เชื่อหรอก <laughs> จอยไม่เชื่อหรอกไอเห็ดสีม่วงๆเนี่ยเห็นไหมเล็กๆนี่กำลังขึ้นเต็มเลย นี่ อันนี้กินได้แน่จ้ะนะ ที่เขา ฝรั่งเขากินกันอะแต่เรายังไง นะยังไม่อยากกิน
กินให้ดู
ฝรั่งเขากินให้ดู มุดป่ามุดดงกัน สองคนอะ เห็นแค่นี้ก็สนุกจะตายละ
ได้เคลียร์เบิ่งก็มีแห้ง
เออได้เคลียร์ห้องก็มีแรงก็เผื่อพี่ชายพูดนั่นแหละ โอเคจ้าทุกคนนะก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกินอาหารก็เสร็จแล้วนุ่นนั่งอยู่ข้างในนุ่นจอยก็กินอาหารเสร็จแล้วเนาะก็เตรียมตัวกลับบ้านกลับช่องกันจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วจ้ะทุกคน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย